안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์อะไรไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอีเวนต์ของจี้ประจำตัวของน้องแบมบีน่าที่มีชื่อว่า ดาร์คปืนฟองสบู่เพชนะครับผมความสามารถของปืนฟองสบู่นี้ก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะเสกบล็อกต้องสาปนะครับผมหนึ่งช่องหน้าหลังตรงที่เราสร้างนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกที่บล็อกนี้เนาะความสามารถต่างๆของศัตรูจะไม่แสดงผลเลยนะครับผมอีกทั้งยังมีความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผมอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดตั้งฟองสบู่บนเมืองนั้นอ่าปืนฟองปกติศัตรูต้องตก landmark ถึงจะขังฟองใช่ไหมแต่นี้ไม่ต้องนะครับผมเมืองไหนก็สามารถเสกฟองสบู่ได้เพราะว่า map ใหม่มันเป็น Skyland เนาะ Skyland ไม่เท่ากับ landmark นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถของตัดการ์ดนางฟ้าบน landmark มันจะไม่ตัดให้บน Skyland นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยจบสำหรับจี้ใหม่นะครับผมส่วน ranking ของน้องเบบีน่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่อันดับสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะหาน้องมาเล่นก็ไม่เสียใจแน่นอนส่วนอันดับหนึ่งก็จะเป็นพี่ซิริอุสพี่ชายของสไปก้าเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นเพียงตัวเดียวที่วิกโหดมากเพราะว่าตัวอื่นมันเป็นสายล้มหมดเลยไงไม่มีสายวิกเลยนะครับผมสายวิกที่อยู่ยงคงกระพันก็คือคนนี้นี่แหละเนาะส่วนจี้อื่นนะครับผมที่มาอยู่ในอีเวนต์นี้ด้วยเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันนะครับผมมาดูวิธีการหาจี้ใหม่ก่อนนะครับผมเราจะทำการสุ่มหาน้องค้างคาว A นะครับผมทั้งหมดสี่ตัวเนาะแล้วก็เอามาแลกเป็นค้างคาวเขียว S นะครับผม หนึ่งถึงหก ตัวแบบสุ่มอ่าถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับผมสุ่มได้หกตลอดเนาะเพียงสะสมครบยี่สิบค้างคาวเขียว S นะครับผมเราก็เอามาแลกจี้ที่เราต้องการได้เลยก็จะมีจี้ใหม่ด้วยนะครับผมจี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้หมวกกักขังนะครับผมมีความสามารถอ่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มเตาเนาะบวกอีกสิบห้าปรากฏคุกกี้นะครับผมมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีป้องกันการดึงป้องกันการดักจับนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสองครั้งนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะใน turn ของเราเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังกรงศัตรูภายในแถวตรงนั้นบอทเออไม่ใช่สิโดรนนะครับผมชุดกันฝนหมายเลขสองเนาะความสามารถนะครับผม Create Super Shield ห้าสิบห้า ตอนเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมสามารถใช้ได้สูงสุดสองขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการพุดเมืองพุดแลนด์มาร์คตามศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จ่ายค่าบรรทัดพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกศัตรูไปแบบสุ่มหนึ่งคนก็เป็นความสามารถบัตรเชิญปาร์ตี้นั่นเอง ต่อไปนะครับผมเป็นหมวกแมวเหมียวนะครับผมมีหูแมวอ่ะฮะมีความสามารถในการ create super shield นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถ create ได้สูงสุด สอง ขั้นเนาะเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจัดงานโอลิมปิกบนพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายขึ้นชื่อว่าหมวกเนาะก็มีความสามารถในการคุมเต๋านะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดคู่คี ที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น จี้ ดอกกุหลาบ super shield นะครับผม อือฮึเพชร <laughs> โอ้โห ทำไมแปลเป็นคำๆอย่างนี้ ก็ความสามารถคร่าวๆก็ create super shield นะครับผม ห้าห้า สองขั้นบวกสิบ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผม แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการขังกรงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายมีความสามารถในการป้องกันการอัญเชิญ เอ้ย ป้องกันการเรียกนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นน้องโดรน นะครับผมความสามารถก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของเรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าบรรเทาพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับผมความสามารถบาเชิญปาร์ตี้เนาะความสามารถผุดแลนด์มาร์คนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายความสามารถในการทอยเต๋าต่อเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะและการทอยต่อครั้งนี้จะทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม จี้ต่อไปนะครับผมเป็นหมวกปาระเบิดตามใจฉันนะครับผมความสามารถก็ ห้าห้า คุมเต๋าบวก สิบห้า เมื่อกดคู่คี่มีความสามารถนะครับผมเมื่อศัตรูทำการวาร์ปเกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn เนาะย้ายศัตรูไปยัง เกาะร้างนะครับผมทั้งหมดสองครั้งแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นความสามารถในการสร้างจุดตรวจนะครับผมเมื่อเราได้รับแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คเนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวางจุดตรวจไว้บนพื้นที่ใดก็ได้ แล้วไหนหมวกปาระเบิดก็เห็นมีระเบิดข้างหน้านึกว่าปาระเบิดมันหลอกลุงนะครับผม สองอย่างสุดท้ายนะผมที่เอาค้างคาวเขียว S มาแลกยี่สิบเนาะก็จะเป็นจี้ของตุ๊กตาสาวน้อยเวทมนต์นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดนะครับผม debuff ห้ามเคลื่อนย้ายศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถเนาะเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกักขังศัตรูในแถวนะครับผมไว้ในกรงนะครับน้องสาวน้อยเวทมนต์หมายเลขสองนะครับผมก็สามารถเหมือนกันเลยก็คือติด อ่า debuff ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับผมห้ามวาร์ปเนาะแต่ในกรณีของหมายเลขสองก็จะเป็นการที่ศัตรูมาตกบนเมืองของเรานะครับผมอันแรกอ่ะเราตกเมืองเราศัตรูในแถวโดนแต่อันที่สองศัตรูตกเมืองเราศัตรูโดนนะครับผมความสามารถหลังก็เหมือนกันเลยก็คือขังกรงศัตรูเมื่อตกเมืองของเราใน turn ของเราและศัตรูต้องอยู่ในแถวนั้นด้วยนะครับ สามจี้สุดท้ายนะครับผมที่แลกแบบสิบอันเท่านั้นนะครับผม สอง หนึ่ง จี้ เอ้ย พูดยังไงเนี่ย จี้นี้นะครับผม จี้แปลนนี้กับจี้แปลนนี้ เหมือนกันนะครับผม ก็คือความสามารถในการก่อสร้างสามหลังเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล มีความสามารถในการชาร์จ super shield นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้น แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูแจ้งเตือน victory เนาะ ก็ขังกรงศัตรูไปเลยนะครับผมหนึ่งครั้ง เห็นไหมว่ามันเหมือนกัน เหมือนกันเนาะ เหมือนกันนะครับผม ส่วนน้องที่เป็นอาร์เทมิสโคนีนะครับผมก็ใน turn ของเรานะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการขังกรงศัตรูนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเราด้วยนะครับ มีแต่ขังกรงเนาะใช่จี้มีแต่ขังกรงเพราะว่าน้องแบมบิน่าต้องขังกรงหรือเปล่า เฮ้อ ส่วนกิจกรรม Early Bird นะครับผมถ้าเกิดว่าเรานั้นได้จี้ของน้องแบมบิน่ามานะครับผมก็คือจี้นี้เนาะ เราก็สามารถนะครับผมที่จะรับ off ไปฟรีๆเลยเป็น off fix นะครับผม off fix กันการเรียกนะครับผมกันการเรียกเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง อี โว จี ด้วยเป็น off ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคไหม โอเคเถอะนะครับผมเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินแลบมาก แบมบิน่า อืมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็หาน้องได้นะครับผมย้ำอีกครั้งน้องขึ้นอัตราการชนะเป็นอันดับสองแล้วนะครับผมเหลือแค่แบบสู้ซิริอุสได้ซิริอุสไม่เล่น turn แรกน้องก็ชนะแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าเกิดว่า ตัวละครล้มเราอ่ะล้มโหดอยู่แล้วเนาะโดยที่ไม่ต้อง ขังฟองศัตรู หรือว่า ยกเว้นค่าผ่านทางของศัตรูไม่ติด ต่างๆก็ไม่ต้องหาจี้ใหม่ก็ได้นะครับผม ไปแล้วครับ